อ่าหนึ่งสองสาม สวัสดีคร
สวัสัดีครับวันนี้พ่อผมเองนะครับ
บ ครับอ่าผมชื่อ เจ ไอ นะครับหรือชื่อเด็กชายจิรายุเจษนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอ่า
รีวิวปืนฉีดน้ำกันนะครับ
ปืนฉีดน้ำกันนะครับ
ไอ้กระบอกใหญ่ครับถ้าใส่น้ำเยอะมันจะหนักครับ
โอเคครับในนี้มีสองกระบอกนะครับมีสีส้ม
มีสองกระบอกผมได้ซื้อมาจากสนามมวยครับ
ครับสีส้มสีน้ำเงิน
แล้วแล้วแล้ว รถบังคับผมรีวิวไปแล้วแต่ผมต้องยังไม่รีวิววันนี้
ครับ
ผมขอโทษด้วยครับผมเอามาโชว์อย่างเดียว
ครับ
ไอ้
มาเราเรามาลองแกะกันเลยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ตอนแรกครับ
เวลาใช้งานก็ปั๊มลมนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมแกะสีฟ้าก่อนนะครับสีฟ้ามันแข็งมาก
อ่า แกะเลยครับ
แต่ทำไมผมต้องใส่ชูชีพรู้ไหมครับเพราะว่าพ่อ พ่อผมเขาใส่เสื้อตัวนี้แล้วพ่อผมให้เขา พ่อผมให้ใส่ตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วผมก็ลืมติดอันนี้จนได้ครับทุกคน
<laughs> ติดเลยครับ
เออ
ติดยัง
เสร็จแล้วครับทุกคน
ก็จะเริ่มทำการแกะกันเลยนะครับสีฟ้าออกมาแล้ว
อันนี้พ่อผมแกะให้นะครับทุกคน
ครับเดี๋ยวเราก็ อ่าอย่างนี้ครับ มาแล้วครับ
นี่ครับเป็นอย่างนี้
นี่ครับ
แล้วก็ฉีดรัวเลย
อันนี้คือปั๊มนะครับอันนี้ต้องปั๊มปั๊มน้ำก่อน อันนี้ก็จะ ถอดเอามาใส่น้ำแบบนี้เลยครับนี่กรอกน้ำเข้าไปแบบนี้ครับ
นี่ แต่แต่อันนี้น่าจะแรงนะครับเพราะว่าอันนี้มันปั๊มน้ำเยอะครับ
ก็เสียบเข้าไปแบบ นี้ครับ นี่เลยครับ
อันนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับกระบอกใหญ่แล้วผมจะเอาเปิด
ปั๊ม เดี๋ยวเราต้องไปใส่น้ำกันก่อนนะครับ
นี่ครับกระบอก
โอเคคร
กระบอกบรรัจุกระสุนได้เท่าเท่าเทียบเพียงกระบอกเลยนะครับ
บ ครับผมดีครับ
สวัสดีครับอันนี้
อ่า
พ่อผมเองครับ
หลังจากที่ที่เราไปกรอกใส่น้ำกันมาแล้วเนาะ เจโดเนาะแล้วเราก็ต้องทำยังไงเอ่ยปั๊มแบบนี้ครับ
ตรงนี้มันเป็นน้ำมันครับเขาทำให้ลื่นลื่นครับ
ใช่แล้วก็ต้องมาปั๊มลมแบบนี้ก่อนนะครับ
แล้วก็แล้วก็ฉีดนะครับแต่ผมไม่ฉีดโดนกล้องนะครับ
ปั๊มปั๊ม ปั๊มก่อนครับ
ฉีดเลย
แล้วก็จะฉีดเลยครับเอานับหนึ่งสองเดี๋ยวลองนับเดี๋ยวฉีดพร้อมกันเนาะเจโดเนาะเอานับหนึ่งสองสามฉีดแล้วครับ
สอง อืม ฉีดเลยครับทุกคน มันแข็งนะครับทุกคนผม
มันน้ำจะ <laughs> น้ำจะยัง น้ำจะยังไม่ขึ้น ฉีดไม่ออก เอา
นู่นครับทุกคนนู่นครับ
ไปยัง ของเจโดไปหรือยังครับ
ของผมไปแล้วครับ
เอาของพ่อมาแล้วครับไปเจโดลองฉีดดู
โอ้ยแต่ผม
ปู
ผมผมหนักมากเลย
ดนี่ครับน้ำก็จะแรงมากฮะนี่ครับฉีดปูด
พ่อครับผมผมหนักมากเลย
ปูด กดค้างได้เลยนะครับน้ำก็จะสายไปประมาณนี้ครับกดค้างครับแล้วก็ปั๊มนะครับยิ่งปั๊มยิ่งแรงนะครับปั๊มให้ ให้น้ำมันเข้าไป
แต่แต่ตอนนี้ผมยิงกล้องไม่ได้นะครับ
ในลำ ประมาณนี้ครับ
แต่ผมยิงกล่อง
ยิงนะครับหนึ่งสองสามยิงปูด โอ้แรงมากครับน้ำแรงมากครับจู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 โอ้เสียงดังมากครับเนี่ยปั๊มเยอะๆครับแล้วก็เอาหนึ่งสองสามยิง
เด็ ลงไปเลย อี
ปูดเนี่ยครับ
Wow.
โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันครับ
เดี๋ยวผมนัดพี่แม็กกี้ไว้ครับ ว่าว่าผมจะไปเล่นกับเขา
ครับไปแล้ว บ๊ายบาย